28 กันยายน ปี 2020 นี่ก็เป็นวันแรกเลยครับที่เกมนี้ได้เปิดให้เล่นอย่างเป็นทางการ และผมก็คือหนึ่งในนั้นที่เข้าไปเล่นตั้งแต่วันแรก เพราะโคตรอยากเล่นเลย คือผมตามเกมนี้ตั้งแต่ยังไม่ออกอะครับ พอเปิดให้เล่นเท่านั้นแหละ รีบเข้าไปเล่นแบบไม่ต้องคิดชีวิตเลยครับ ส่วนประสบการณ์แรกนั้น มันเป็นความรู้สึกที่แบบว่าว้าวมากเลยนะ ที่ในตอนนั้นมันมีเกมมือถือระดับนี้อยู่ การที่ได้ออกสำรวจโลกกว้าง ออกไปผจญภัยตามที่ต่างๆ ปีนหน้าผาที่อยากปีน ดื่มด่ำไปกับเนื้อเรื่องสุดเข้มข้น หรือทำอะไรปั่นๆกับเพื่อนๆที่เคยเล่นด้วย แหม มันช่างน่าคิดถึงจริงๆ ตัดกลับมาที่ปัจจุบันครับ ผมคิดถึงเกมนี้ครับ เลยกลับมาเล่น ก็สวัสดีทุกท่านนะครับผมอยู่ผม merrust และตอนนี้เราก็อยู่กันใน Genshin Impact ใช่ผมนะ นี่คือ Genshin Impact ซึ่ง <laughs> โอ้โห มันดูไม่เหมือน Genshin ในแบบที่ผ่านๆมาเลยใช่ไหมล่ะครับนะ ซึ่งผมก็คิดเหมือนกันแหละตอนแรก ก็สำหรับที่นี่นะครับผมมันก็จะเป็นแบบเมืองใหม่ที่เพิ่มเข้ามาในเกมเนาะ ซึ่งก็เพิ่มมาหลายเดือนแล้วล่ะนะ ผมเพิ่งเข้ามาที่นี่ซึ่งมันมีชื่อว่าเมือง Nod-Krai ครับผมนะ นี่อยู่บริเวณตรงนี้ครับผมนะนี่ก็จะอยู่ทางเหนือของแนทแลนด์เนาะก็คือสำหรับเมืองที่แล้วก็คือจะเป็นเมืองแนทแลนด์ครับผมเป็นเมืองแบบเทพธาตุไฟส่วนเมืองนี้ก็จะเป็นเมืองใหม่ครับผม นี่เป็นเมืองนอตคลายครับผมนะหรือถ้าแบบเรียกกันบ้านๆคือเมืองหนองคาย <laughs> ก็เป็นคำเพี้ยนครับผมนะถ้าเอาแบบเรียกไทยๆนะก็คือจะเรียกว่าหนองคาย <laughs> แต่มันชื่อว่านอตคลายผมนะสำหรับสถานที่นี้ก็สำหรับในรอบนี้นะครับผมนะเกมก็ได้ update เป็นเวอร์ชัน6.3 แล้วก็จะมีแบบของใหม่ๆเพิ่มเข้ามาแบบเยอะเลย ซึ่งมันเพิ่มฟังก์ชันที่แบบสำคัญที่สุดตั้งแต่มันเป็นเกมขึ้นมาเลยนะก็คือ การย้อนดูเนื้อเรื่องนั่นเองครับ นี่ไปที่ภาพรวม quest ตรงนี้นี่ครับผมนะ มันก็จะบอกรายละเอียดต่างๆโดยเฉพาะตรงนี้ครับ นี่สำคัญที่สุดเลย นี่แผนที่การเดินทาง โอ้โห มันก็จะบอกตั้งแต่เมืองแรกจนไปถึงเมืองล่าสุดที่เราอยู่เลย นี่ก็เมืองแรกก็อยู่ตรงนี้ นี่มอสแตดโอ้โห อย่างนานนะบอกเลยตั้งแต่ 5 ปีที่แล้วนี่ก็เป็นลีเย่ก็จะบอกแต่ละเมืองก็ผมนะว่าเราผ่านเหตุการณ์อะไรบ้าง ซึ่งในปัจจุบันผมเพิ่งมาถึงเมืองนอตคลายครับผมนะ เพิ่งมาถึงแบบสดๆร้อนๆเลย โอ้โห เล่นไปได้ไม่เท่าไหร่เองครับ นี่ก็สำหรับใน update รอบนี้ครับผมนะก็จะมีเนื้อเรื่องใหม่เข้ามานั่นก็คือบทเพลงของดวงจันทร์สุญญตาฉากที่ 7 แล้วก็ 8 นั่นเอง แล้วก็ในส่วนของตัวละครใหม่สำหรับ update นี้ก็ถูกเพิ่มเข้ามาเช่นกันครับผมนะ เป็นเทพจันทราครับผม ซึ่งก็คือตัวนี้ครับ นี่จะอยู่ตรงนี้ฮะทดสอบพรสวรรค์นี่เนี่ยผมนะ columbina เป็นตัวละคร 5 ดาวธาตุน้ำแล้วก็อาวุธสื่อเวทนั่นเอง โอเคเดี๋ยวมาดูกันครับว่าเป็นยังไง เริ่มเล่นไปเลย columbina เป็นตัวละครโจมตีนอกสนามที่สามารถช่วยให้ตัวละครในทีมสร้างปฏิกิริยาชาร์จจันทรางอกเงยจันทราและตกผลึกจันทราได้ พร้อมกับสร้างความเสียหายจากปฏิกิริยาประกายจันทร์ได้หลากหลายชนิด โอเค เฮ้ยภาษาไทยแปลกๆนะรอบนี้ ก็คือเป็นปฏิกิริยาธาตุใหม่ครับผมนะสำหรับตัวละครนี้โดยเฉพาะซึ่งแต่ละธาตุก็จะให้เอฟเฟกต์ที่แตกต่างกันไปเนาะมาฮะเดี๋ยวมาดูกันครับว่าเป็นยังไง เนี่ยครับผมนะ columbina อ๋อปิดตาซะด้วยโอ้โหท่าเดินแบบว่าเธอดูตัวเบามากเลยนี่แบบเบาหวิวงดงามชุดล่องลอยแต่พื้น ปึ๋งเดี๋ยวรอดูท่าโจมตีสิฮะ โอเค1 2 3เป็นการโจมตีแบบ3จังหวะเนาะอ่ะฮะลองชาร์จตึ้งโอเคมาเริ่มเลยเป็นยังไง ดูซิ ทำให้เกิดอ๋อโอเคมี challenge ให้ทำด้วย ทำให้เกิดปฏิกิริยาประกายจันทร์แล้วมันทำยังไงวะอ่ะฮะโอเคอย่างเงี้ยเหรอปึ๊บอ่ะกด skill เข้าไปจากนั้นก็อ่ะฮะลิซ่าดูสิปึ๊บเนี่ยเหรอโอ้ นี่เหรอประกายจันทร์ อันนี้คือชาร์จแบบเขาเรียกอะไร Lunar Charge แล้วก็ใช้ต่อไปคือสะสมค่าแรงโน้มถ่วงเพื่อทำให้เกิดแรงโน้มถ่วงรบกวน ทำไงวะโอเควิธีการเก็บปฏิกิริยาก็ โจมตีไปเนาะอ่ะชาร์จโจมตีปึ๊บอ่ะลิซ่าปล่อย skill ดิ โอเค <laughs> เรียบร้อย สะสมค่าพลังอ๋อนี่ไง มันสะสมเข้าไปจริงด้วย โอเคแล้วมันก็จะระเบิดออกมาโอ้มีตัวละครที่ทดลองเล่นเยอะเลย ฮะอันนี้ก็ต้องเป็น damage ยืนอยู่หลังสนามเนาะโอเคก็ อ่ะโจมตีไปนิดนึงแล้วก็กด skill ปาบจากนั้นก็เอาน้องหุ่นยนต์มาอ่ะลองกด skill ดิเล่นยังไงวะตัวนี้โอ้ หายหมดเลย <laughs> แล้วตัวนี้ล่ะเป็นตัวนี้เป็นตัวละครธาตุพืช โอเคอ่ะมั่วครับผมนะ <laughs> ผมก็ รู้เมื่อกี้นี่แหละโอเคอ่ะถ้าไม่ตายสิ
新月が。
อ๋อ ถ้าไม่ตายก็คือเร่งเอฟเฟกต์เขาเรียกอะไรดวงจันทร์ให้แรงขึ้น
ロックオン。
อึ๊บอ่ะมาดิมาดิ อ่ะหุ่นยนต์หน่อยถ้าไม่ตายยิงหมัดเข้าไปโอ้โอเคอ่ะเดี๋ยวชูโค้ดไอ้ตัวนี้เข้าใจง่ายหน่อยอ่ะธาตุลมไปปล่อยลมไปครับผมโอเคอ่ะนี่ก็ชาร์จอ่ะ เรียบร้อย <laughs> โอ้โหแล้วก็ความสามารถอีกอย่างหนึ่งของน้องที่มันต้องทดลองใน map Open World ครับแต่ว่าผมไม่ได้มีตัวละครนั่นก็คือน้องสามารถชุบชีวิตเพื่อนร่วมทีมได้ถ้าหากคุณไปเผลอตายสักที่เฉพาะในเมืองนอตคลายนะเพราะน้องเป็นเทพอยู่ที่นั่นมี cooldown อยู่ที่100วินาทีแล้วนอกจากตัวละคร columbina แล้วเกมนี้ก็ยังเพิ่ม skin ให้กับตัวละครเก่าๆเพิ่มอีก3ตัวด้วยกันครับซึ่งก็จะมีแบบซื้อ1อันครับผมเป็นของพี่นิเวเลตใส่สูทอย่างเท่บอกเลยไม่เอาแขนเสื้อเข้าด้านในต่อมาน้องเหยาเหยามาในรอบนี้น่ารักมากครับสามารถรับไปที่กิจกรรม Lantern Rite ในเมืองหลีเย่ส่วนตอนที่ผมอัดคลิปงานยังไม่เริ่มครับก็อย่าลืมแวะมาดูที่เมืองนี้กันนะครับในวันที่30นี้ซึ่งภายในกิจกรรมก็จะมีของรางวัลแจกเพิ่มเติมด้วยนะไม่ว่าจะเป็นตัวละครประจำเมืองเพชรเปิดกาชาและอื่นๆอีกเยอะแยะมากครับแล้วก็ skin ตัวละครที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเกมนี้นั่นก็คือ นักเดินทางครับผมมี skin แล้วในรอบ 6 ปี สามารถรับไปที่ในเนื้อเรื่องได้เลยครับผม แต่ต้องเล่นถึงเนื้อเรื่องบทเพลงดวงจันทร์สุริยตาฉากที่ 8 ก่อนนะ ซึ่งคนเล่นมาตลอดก็มีเฮครับผมได้ skin ใหม่เร็วมาก ส่วนคนที่เพิ่งกลับมาเล่นแบบผม ยาวๆไปครับ มาไหนๆก็ไหนๆแล้วครับ ผมจะหาเพชรเปิดกาชาได้ก็เข้าสู่เนื้อเรื่องกันครับ ก็สำหรับ Genshin Impact เวอร์ชัน6.3 ครับผมตัวเกมก็ได้ update เนื้อเรื่องฉากที่ 7 แล้วก็ 8 ของเนื้อเรื่องในเมือง Nod-Krai ซึ่งก็ต้องบอกตามตรงนะครับว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่ต่อเนื่องกันครับ จากฉากที่ผ่านๆมา ซึ่งยาวเป็นมหากาพย์เลยครับ ใช้เวลาเล่นไปเกือบ 17 กว่าชั่วโมง คือตอนแรกผมก็ไม่ได้คิดว่ามันจะยาวขนาดนี้ แต่ว่ามันติดลมแล้วครับก็เลยไหลมาเรื่อยๆเลย เดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังแล้วกันว่ามันเป็นยังไง ผมจะเริ่มตั้งแต่ผมออกจากเมืองแนทแลนด์จนไปถึงเนื้อเรื่องเกือบล่าสุดแล้วกัน อันนี้จะเป็นเวอร์ชั่นแบบซุปเปอร์ย่อแบบพอเข้าใจเฉยๆนะ ส่วนเนื้อเรื่องใหม่สุดผมจะยังไม่สรุปนะ เผื่ออยากไปตามต่อกันเอง และถ้าพร้อมที่จะฟังสรุปกันแล้วก็มาเริ่มกันเลยครับ บทที่ 5.1 หลังจากเสร็จเรื่องที่เมืองแนทแลนด์ คุณก็ได้บอกลาเพื่อนๆ และเดินทางเข้าสู่เมืองนอตครายพร้อมกับหุ่นยนต์สาวแม่บ้านอิเนฟ่าเป็นไกด์นำทาง ใช้เวลาสักพักในการทำความรู้จักกับคนในเมือง พบปะกับเพื่อนใหม่ๆ เปิดตัว columbina บุกฐานทัพสุดยิ่งใหญ่ เพื่อไปเอาของที่ถูกขโมย หลังจากออกมาจากฐานทัพได้สำเร็จ คุณก็พบกับหมอกอันตราย ที่มีชื่อว่าการล่าอันบ้าคลั่งรายล้อม แต่นั่นมันก็ทำอะไรคุณไม่ได้ครับ คุณก็สามารถเอาชีวิตรอดออกมาได้อย่างปลอดภัย บทที่ 5.2 หลังจากคุณผ่านวิกฤตมาได้ คุณก็ไปเป็นบาร์เทนเดอร์ชั่วคราวที่ร้านเหล้าในเมืองสักพัก หมดแก้วหนึ่งรอบก่อนออกจากร้าน แวะไปจีบ columbina ไขปริศนาเรื่องหมอกอันตรายที่คุณเจอรอบที่แล้ว และคุณก็ได้พบกับผู้ล่าจันทราไอ้นี่โคตรตึง ระดับประเทศล่มสลาย คุณและเพื่อนสู้ไม่ได้ แต่โชคยังดีที่ columbina กลับมาช่วยคุณ พร้อมใช้คำสั่ง teleport ยกตี้ทำให้คุณและเพื่อนๆ รอดมาได้อย่างปลอดภัย บทที่ 5.3 เปิดมาคุณเห็น columbina กำลังปะทะกับผู้ล่าจันทราอย่างดุเดือด คุณและเพื่อนๆ เข้าไปช่วย แต่เกือบแตกยกตี้ แต่ยังก่อน คุณและเพื่อนๆหนีออกมาได้ จากนั้นก็กลับไปวางแผน ย้อนดูอดีตของผู้ล่าจันทราด้วยเทคโนโลยีสุดล้ำยุค เสร็จจากเรื่องสำรวจความทรงจำ คุณและ columbina ก็ไปแวะเก็บแก่นพลังดวงจันทร์ เอาไว้เสริมพลังเพื่อรับมือกับผู้ล่าจันทราซึ่งทุกอย่างก็ดำเนินการไปอย่างปลอดภัย บทที่ 5.4 คุณกลับมายังฐานทัพและพบกับเพื่อนเก่าๆมากมาย ตั้งแต่สมัยอยู่เมืองลม สำรวจความทรงจำผู้ล่าจันทราอีกครั้ง แต่เหมือนระบบทำงานผิดพลาด เลยมีความทรงจำของเพื่อนร่วมทีมแทรกเข้าไปด้วย ซึ่งระหว่างที่กำลังหาทางออก คุณก็ได้พบกับผู้ล่าจันทราโผล่มาเอาคืนแบบคาบ้านเลยครับ น่าจะโกรธเพราะดูข้อมูลส่วนตัวมากเกินไป <laughs> สถานการณ์นี้บอกตามตรงไม่รอดแน่ๆครับ แต่โชคยังดีที่ columbina ช่วยเหลือเราและเพื่อนๆได้ทัน จากนั้นก็ออกไปสู้กับผู้ล่าจันทราข้างนอกครับ รอบนี้มี gameplay ด้วย คุณเกือบไม่รอด แต่ยังก่อนคุณมีเพื่อนคอย support มากมาย columbina เตรียมปิดงาน พี่เดสเลฟเปิดประตูมิติเนา ส่งผู้ล่าจันทราไปขังเอาไว้ตลอดกาล คืออันที่จริงมันก็ไม่ใช่มิติเนานะ แต่ถ้าใครรู้มันคืออะไรก็บอกผมด้วยแล้วกัน จากนั้นคุณและเพื่อนๆ ก็กลับไปฉลองชัยชนะอย่างปลอดภัย บทที่ 5.5 คุณแวะไปจีบน้อง columbina แวะถามสารทุกข์สุขดิบเพื่อนๆ จากนั้นก็มีเพื่อนมาบอกว่าเจอยานอวกาศที่คุณกำลังตามหาอยู่ คุณเข้าไปสำรวจ แต่ปรากฏว่ามันเป็นแค่ภาพฉายจากอดีต โดยใช้พลังเกี่ยวกับดวงจันทร์ คุณสงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้น คุณเลยไปถาม columbina แต่นางหายตัวไป คุณออกตามหา ระหว่างทางเจอแม่มดอลิส ซึ่งเป็นแม่น้องคลีอย่างสวย มีเซตมุมกล้องเองด้วย แนะนำให้ไปคุยกับแม่มดนิโคลเพื่อหาวิธีตามหา columbina ซึ่งนางก็ได้พาทำพิธี โดยการสวดมนต์ทำสมาธิต่อเนื่อง 3 วัน 3 คืนพร้อมกับเพื่อนอีก 2 คน ส่วนเพื่อนๆที่เหลือก็มาคอยดูแลความปลอดภัยให้ครับ บทที่ 5.6 คุณสามารถคืนร่างกายเดิมให้กับ columbina ได้สำเร็จ จากนั้นก็ได้พานางไปที่งานเทศกาลในเมือง พร้อมกับพาเล่นมินิเกมต่างๆ สร้างความทรงจำดีๆ ให้กับนางก่อนที่จะกลับไปดวงจันทร์ และในตอนท้ายเราและเพื่อนๆ ก็ได้พานางกลับไปยังประตูที่เชื่อมโลกกับดวงจันทร์ บอกลากันเสร็จสรรพและออกเดินทาง แต่จู่ๆก็มีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้น columbina ถูกจับตัวระหว่างทางโดยด็อกเตอร์เล่ศัตรูตัวฉกาจของคุณประจำเกมนี้ เพื่อที่จะชิงพลังควบคุมดวงจันทร์ และหมายจะกลายเป็นเทพ คุณและเพื่อนๆ พยายามสุดความสามารถในการช่วยเหลือครั้งนี้ แต่ไม่ทันการครับ columbina ได้ทำการเสียสละตัวเอง ในการเปิดประตูมิติเนา และทิ้งตัวเองเข้าไปในมิติ เพื่อตัดการเชื่อมต่อพลังควบคุมดวงจันทร์ทำให้ด็อกเตอร์เล่เสียการควบคุมไปสักพัก และหลังจากนั้นเกมก็จะตัดกลับไปที่ฐานทัพ เพื่อให้คุณไปวางแผนต่อกับเพื่อนๆ ถึงแผนการช่วยเหลือ columbina ให้กลับมาได้อย่างปลอดภัย คุณจะสามารถช่วยเหลือ columbina ได้หรือไม่ หรือจะรับมือกับด็อกเตอร์เล่ที่จะกลายเป็นเทพเจ้าได้หรือเปล่า ก็ต้องมารอติดตามกันครับ อันนี้ผมย่อให้แบบสุดๆแล้วนะ รายละเอียดอาจจะไม่ได้ถูกต้อง 100% แต่เหตุการณ์มันก็ประมาณนี้จริงๆ ส่วนหลังจากนี้ก็จะเป็น reaction ระหว่างการเล่นบทที่ 7 แล้วก็บทที่ 8 ครับผมว่าผมรู้สึกยังไงในแต่ละฉาก แล้วก็ขอเตือนไว้ก่อนนะครับว่านี่อาจจะเป็นการ spoil เนื้อหาใหม่ของเกม ถ้าใครอยากเก็บไว้เจอเองหรือไม่อยากโดน spoil ล่วงหน้า ก็สามารถข้ามช่วงนี้ไปได้นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นเวลาไว้ให้ โอเค 3 2 1 เอาแล้วนะ มาฮะ เข้าสู่บท 7 อย่างเป็นทางการ ก็เวลาอีกไม่นาน อ๋อ เป็น quest พิเศษ เป็นเนื้อเรื่องพิเศษ มันจะนานนิดนึง ออกเกมกลางคันไม่ได้ อ้าวเดี๋ยว นักเดินทางธาตุน้ำเหรอ ทำไมไม่ใช้ธาตุไฟวะ อ๋อ พอเข้าใจละ มันมีคอปเตอร์ไม้ไผ่บนหัว ด็อกเตอร์เล่ โอ้ ไอ้นี่เบียวอยากเป็นพระเจ้า อะไรอะ ฮอลโล่เหรอ โอ้โห ไอ้ดอกไม้นี่อีกแล้วโอ้ ดึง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 แรงเริ่มหมดแล้วโอ้
Now to that question, I
ฮะ
Heroes don't
Disappointing.
แทงเข้ากลางอกยังไม่เป็นไรเหรอ โอ้ เย้ โคตรเท่ อยากให้ตัวละครสลับธาตุงี้แบบเร็วๆได้ยังเลย นี่ธาตุสายฟ้า อ้าว โดนตึงเอาไว้ โอ้โหบินได้อย่างกับไอรอนแมน โดนพี่ละมุดช่วยไว้ เข้าบทที่8ต่อเลยใช่ไหม น่านยาวจัด แต่ถามว่าดีไหม สุโก้ยเลยครับ ดีมากๆ
Hey, your eyes are looking a little red and puffy.
ผู้ล่าจันทรา
The Ray here of Solnari?
ไปให้กำลังใจเก๋าหน่อย ไม่เมียในอดีตของฉัน อ้าว ไอ้ชั่วนี่เป็นคนดีนี่หว่า มีสติสักทีเนาะ อ้าว วิญญาณคุณเมีย โอ้พี่สาวผู้ยิ่งใหญ่
Why do you cover your eyes?
<laughs> โอ้
Goddess of this world.
พลังที่อยู่ด้านหลังตอนทดลองในตัวละครนี่ โอ้ดีเช เอียงครับนี่ ต้องหลบเหรอ โอ้โห ฉากลั่นหมดเลย
Sandrone, any last words for me, comrade?
Go to hell, Dottore.
โอ้โห พลังธาตุลมดึงดวงดาว เย็ดเค นั่นคือดึงดวงจันทร์ทั้งดวง อ้อโห เฮ้ยเดี๋ยวนะ ดวงจันทร์ 1 2 3 3 ดวง โอ้โห เย้โคตรเท่ โหตายยากมาก หมอแม่งเก่ง หลุดแล้ว1ดวง พลังแห่งมิตรภาพ เชด มากับม่านหมอที่โคตรเท่ ทาสีชันเข้าเกม โคตรสวย แจม กระโดด ถีบยอดหน้า มีให้กดไหมครับ ต้องได้กดเถอะ กดนะ ไปเลยครับ สเปคมา ฮึบ ไปเลย แม็กนัม โอ้โห โอ้โห หินก้อนใหญ่ โอ้ ดวงจันทร์อิมแพกแล้วรอบนี้ <laughs> ไปเลย เป็นไงฮะ ร่างแหลกหรือเปล่า โอ้โห หมอถึงมาก นี่คือการ ไปดวงจันทร์ โอ้โห ดวงจันทร์ วู้ อ๋อ ไอจุดเล็กๆนั่นหลีเย่ ส่วนจุดด้านบนอีกรอบนึงคือ มอสแตด
Hey, Columbina.
อ๋อ ชุดใหม่ โอ้9 ชั่วโมงที่เล่นเนื้อเรื่องนี้ <laughs> costume ใหม่ คืนพิภพสร้างนภา แล้วได้ของรางวัลอะไรบ้างหลังจากเล่นเนื้อเรื่องจบ กิจกรรมใหม่ อย่าพึ่งครับ 560 เพชรเลยเหรอ รับสิครับ โอเค แล้วก็รางวัลอีกอันนึงก็คือด้านล่างเนาะ เยอะมากๆ <laughs> หลังจากผ่านไป 10 กว่าชั่วโมง ในที่สุดผมก็ได้มาแล้วครับ skin น้องลูมีน โห งดงามสุดๆ นอกจากได้ชุดแล้วยังมีอีกอย่างหนึ่งที่ผมได้มาเยอะเหมือนกันนั่นก็คือรางวัลในการเปิดกาชาเอง ผมไม่แน่ใจนะว่าผมจะเปิดได้กี่รอบแต่ว่าผมจะเอา columbina ครับผมนะ ต้องมาแล้วป่ะ อยู่กับน้องมานานขนาดนี้ ของมันต้องมีอะครับ เป็นเทพประจำเมือง เพราะว่าเก่งอยู่แล้วปึ๊บไปละ10 รอบ ดูสิ ได้ไหม เอ้ย ได้ฟิสเหรอ <laughs> ก็ต้องบอกว่านี่คือการเปิดสดๆครับผมนะ ไม่ได้มีการันตีอะไรล่วงหน้าไปเลย มาฮะ ต่องานยากแล้ว ได้ฟิสโอ้โห น้องคนนี้มาบ่อยจัง เอาตัวนี้ก็ได้อะตัวผู้ชายอะยังไม่มีสักตัวเลย รอบที่3ปึ๊บ30 โลแล้ว ดูสิ <laughs> 10 ชั่วโมงที่ผ่านมาจะไม่สูญเปล่าครับผม กดให้หมดไปเลยปึ๊บ เฮ้ย สีทอง อย่าบอกนะว่าได้ เอ้ย ได้ตัวอะไร หน้าตู้ เจอตกใจหมด เอาเฮ้ย ตัวผู้ชายก็ได้ เฮ้ย เอา <laughs> ดีลูก โอ้ย มาได้ไงวะเนี่ย โอ้โห โอ้โห หลุดเลทของแท้ พี่ดีลูกผมปลดกลุ่มดาวปึ๊บ เย้ <laughs> โอเคแม่เกลือไปเยอะเลย โอเค แล้วก็สำหรับใครที่ดูถึงตอนนี้นะครับ ผมก็มีโค้ดมาแจก ก็จะเป็นโค้ดที่ขึ้นมาตามจอนี้เลยครับผมนะ ก็สามารถเอาไปใช้ได้ ได้รับเพชร 60 เพชรฟรีๆ เอาไปเปิดกาชาเพิ่มเติมอีกนิดนึง แล้วก็ขออนุญาต recap รางวัลอีกนิดนึงนะครับสำหรับ Genshin Impact เวอร์ชัน6.3 ก็สำหรับใครที่กลับมาหรือเข้ามาเล่นในช่วงนี้ผมบอกเลยครับ ของแจกเยอะมาก ตั้งแต่เพชรเปิดกาชา skin ตัวละคร ตัวละครแจกฟรี ชุดม้า และ login รายวันก็มาครับ แจกเยอะจริงๆครับช่วงนี้ แล้วถ้าใครสนใจเกมนี้ก็สามารถใช้ลิงก์ดาวน์โหลดใต้คลิปผมได้เลยนะครับ หรือจะ QR code ที่ขึ้นมาบนจอก็ได้ สแกนได้เลย แล้วก็มีระบบใหม่เพิ่มเติมมาด้วยนะสำหรับใครที่มือถือไม่แรงแต่ว่าอินเทอร์เน็ตแรงก็จะเป็นระบบคลาวด์ครับผมนะ อันนี้ส่วนตัวผมก็เล่นระบบนี้เหมือนกันแหละเพราะว่าโทรศัพท์ผมก็เริ่มเก่าแล้ว ก็ถือว่าใช้งานได้ดีครับผมนะ และสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงนี้กันนะครับนะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายเซครับ <laughs> โอเค เย้